อืม
อ้าวสวัสดีครับผม มามามา
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มา
ข้าวแลงนำ
สวยๆสวัสดี
มามา
กันนะจ่ามื้อนี้
สวยๆ
มื้อนี้มากินเขาเอิ้นหยังก็พันหอยบ่
สวัสดีสวยๆ
พันหอย
พันหอยเนาะเนี่ย
ไปครับ
แกงหอยแมงภู่หอยแครง นี่ น้ำจิ้มถั่ว นั่นผักกรอบๆนั่น ที่เด็ดคือผัดเผ็ดปลาไหลเอ้ยจัง รสชาติยังเหมือนเดิมไหม
สุดยอด
อร่อยเหมือนเดิม เอามามามา กินน้ำกันกินน้ำกันครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันแป๊บนึง
อ่ะอายุเดี๋ยวมาใส่อันนี้ให้
นี่แต่เปลือก เปลือกหอย
สวัสดีค่ะ มาคือหลังเขา พักกะเลน มากระเลน
ล้างมือยัง
ร้านแล้ว
เล่นพื้นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ป้าเอาช้อนตัวนั้นเอาช้อนตัวนี้มาให้แม่ ป้าตักหรือยัง
ยาว โอ้
ถึงหรือเปล่า
ถึงว่า
มันทำไมหลายจานจัง
จาน
อ่ะมามาครับผมมา
จานว่างจริง
พันป่า
เหลือเฟือ
ขอไอ้ขอเขาเลย
จ้าได้เลยค่ะ
อืม ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่ ลงมาใส่หน่อย
ขอเมียบางทีเขาขอเมียบางที
นะนี่ ข้าวร้อนๆเอาอันนี้ลงมาก่อนมั้ง
เขาเขาเด้อ
เอา
เฮ้ย
เอาอยู่บ่ อย่าเอาบอกแล้ว
ปั่นเขาครับ ใส่ปั่นเขาก็พัดปลาไหลจะได้ยินนี่
กินพันหอยกันกินพันหอยกัน
อืม
มาเอาให้แสบให้เอาที่บ่ ดี
นี่นะ
แล้วก็ลูก
จ้ะ
เด้
อืม
มากับมาตัวนี้
ไม่เจ็บ
อืม
โอ้ยเรียนแล้ว
กูไม่อยากกินน้ำบ่
อืม
เรียนแล้ว
มาลองพันหอยเบิ่นวน
เก็บอะไรดอก
หืม
เก็บอะไร
อ้าว
เขาลวกเองหรือเพิ่นลวกให้
ลวกมาบ่หันลวกบ่หัน
มันหอยหน่วยใหญ่มันก็เลยอันนั้น ใส่อยู่ อืม อัน ลงไป
มันก็สุกอยู่นะ
ไปให้หนู
เปิดอย่างเนาะ อืม
มาลองพันก่อนมาพันแป๊บนึง
น้ำจิ้มถั่วใส่เข้าไป
พันก็ได้
แต่ว่าเผ็ด
มันต้องน้ำจิ้มไข่
บ่ได้ใส่ไข่ไง
ใส่
ได้อยู่บ่
แมนไม่ใส่จังไดเลย
น่ะ
อยู่ในนี่ละเด็ดเด็
จิ้มพันก็ต้องใส่ไข่นั่น
นะ ยั่วยั่ว
เด็ดเด็ไข่ไข่ขาว
อืม
อืม
นะ
แบบ
ต้องน้ำจิ้มไข่นะ
ขาดไม่ได้หรอก จิ้มแบบนี้
อืม
เจียวหวานมัน
โอเค
เนี่ยมันมีสองอย่างแค่นี้นะ
อืม
เอาพันมีสองอย่างแค่นี้
อืม
เดี๋ยวจะ ขอบใส่ก็เผ็ด
อืมน้ำจิ้มเด็ดขนาดเผ็ด
เผ็ด ขายใส่เยอะนิดนึง มันเผ็ด ต้องใช้มาไหม
อืม
อืม
ดูกับดึงหน่อยอะไรแล้วกินเผ็ดบ่ค่อยได้
ใช่ปะ
อืม
แต่เผ็ด รสเด็ด
ไม่ได้กินโดนแล้วแบบนี้ โอ้ก็โบอยู่ ได้กินแบบนี้
เอาจิ้มต้มใส่เอาไข่ต้มใส่น้ำมันจังสิข้นแซ่บ
อืม
อันนี้ก็บ่แซ่บ
หอยไหมลูก
เผ็ดจังวะ
เผ็ดจะจำหลาย
ไปจำได้ เอาเลยแต่จอนไห้แล้ว
แม่ขอน้ำหน่อย
มันไม่ได้ต่ำได้มันบด
อืม
แม่ขอน้ำหน่อย น้ำ
อืมแก้วมัน หนังข้างหลัง
ไปน้ำมาคุณ ลูกก็ได้ก็ค่ะ
โอ้น้ำจิ้มโคตรเด็ด
ไข่แล้วคอยนะ
อืม
ไม่ต้องตักสองส่วนเอาส่วนเอาครึ่งส่วนกับบ่
แต่ แต่ยอมรับว่าแซ่บแต่มันเผ็ด
อืม
มันเขาบดพริกเด้พริกมันเผ็ด
แมน
เขาตำเขาบริตำปั้นเอา
เมื่อถ้าเขาตำแล้วมันจะบ่เผ็ดปานใดอันนี้เขาบดเอา
เห็นไหม บ่กินดอกบ่กินอยู่
ครับ
แกได้บ่พี่
ได้อยู่
อ่ะ มาจะกินนี่
โอ้ยแต่ลูกอยู่บัดบ่มีเนาะหอยแครงมาขายเนาะ ไปตกปลาแล้วนะ
คนบอกว่ามัน
จังหวะ
โอ้ อืมว่ะ อืม
ตัวนี้ไม่เอาเหรอลูกเอาไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยว
อืม
ตัวใหญ่อยู่หอย
อืม
อ้วนเยอะ
อื้อหือ หอดเวลาจ้างหอย
หอดวะเอาไปทางคุณแห้งไก่เลย
เอาหอย แข้งหอยแมงภู่หอยแข้ง เพราะว่าแม่บ่แกะบ่ได้จักเทื่อ หอดบ่จอด
ไม่รู้ถึงเลยวะ
ระวังเสื้อเปื้อนนะ
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ
อันโบปากกาอันนั้นแห้งหมดเอาใส่ซอสอะไรเดี๋ยว
มันคือจังหอยเยี่ยวเนาะอันนี้ใหญ่เนาะ
คนกินเผ็ดก็สิว่าแซ่บ
อืม
นี่ลวกสนิทพอดี
อืม
หน่อย กินกับพวกมันต้อง
นี่ก็มากินแล้วอ้วน
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ดีนะ
อ่ะ
หอยขึ้นหรือหอยลงเอ้ยข้างขึ้นหรือข้างแรม
ไม่รู้
ถ้าข้างขึ้นนี่หอยสิใหญ่ถ้าข้างแรมหอยสิน้อย
อืม ข้างไหน
กูคิดภาพออกเลย
อืม
ว้าวคักแท้กระจอด
มันก็แม่นเนาะ ซื้อหอยไว้เบิ่งยามมันดิ
หัวจัดคำยังไงมันก็แซ่บ มันดีเลย อื้อหือ
อร่อยไหมครับน้ำปลาใส่ยัง
เผ็ดอะ ใส่เข่าพร้อมได้ทางนี้เผ็ด
กินดีๆกินดีๆอย่ามูมามนะคะ
โอ้ ใส่น้ำปลาอีกไหม
อะไรไหม
ไม่เอาอย่าบังคับลูก
เผ็ด
เออเผ็ด
อะไรเผ็ด
ไปกิน
อืม
แต่เราสั่งกินเขา แบบ
นี่เนาะ ของเนี้ย
เป็นแน่อืม แต่ก็หยุดบ่ได้
คันอยู่กินมันสิให้
หยุดแล้ว หยุดแล้วห้องไห้เลย
ปลานี่
ลองกินสองหอยร่วมกัน
น้องหยกไม่กินหอยเหรอ
กินไม่หมดแหละ
เป็นคนละรสชาติหอยแครงก็หอมอีกแบบนึง
อืมมัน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 หวานคนละอย่าง
อืม หอยแมงภู่ก็อีกแบบนึง
จะได้ยินเสียงซูซ่าซูซ่าด้วย
ตอนเขาซื้ออยู่นี่มันสามโลร้อยถึงสี่โลร้อยเนี่ยสามโลร้อยเนาะ
ฮะ
อยู่บ้าน
สามร้อย
ยาย
หอยแมงภู่นะ
สาม
อืมหอยฟูสามโลร้อย
สามร้อย
สามร้อย
แต่ว่าหอยแล้วอ้วนดีอยู่
เหรอคะโอเคค่ะ
นี่ก็ตัวใหญ่ดี
อืม
กินน้ำกับป๊าป๊าหน่อย
หอยแครงตัวน้อยแต่ว่าอ้วนเต็มเปี้ย
อืม
อืม
ป๊าป๊าให้น้ำให้พี่กินหน่อย มาลูกอ่ะ
เอากินกับป๊าป๊า
ตัวน้อยแต่อ้วนเมื่อโลร้อยหกสิบ
อืม
ซื้อไปกิน ย่างละโลมื้อนั้น มันก็แถมน้ำจิ้มอย่างนั้น
เนี่ย จะเปิดเสียงดังนะคะ
ถ้าซื้อเป็นถุงถุงละสี่สิบ ซื้อเป็นโลดีกว่า
โอ้น้ำจิ้มก็รส
พ่อเราบอก
เผ็ดลงนี่แบบทั่วหลายๆนี่มันสิ
เผ็ดอยู่เหรอ
มีอยู่
น้ำมีเหรอ
แจ๋วกว่านี้ว่ะ
ให้มามัดแกะให้ไหมป๊า
นี่เผ็ดแห้ง
ดูฟ้าแก่มันจะไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
พ่อเราบอกเหรอ
อ่ะ อืมแกะให้
มัน ถ้าลวกสุกแล้วไม่แกะยากเขาว่า
อืม
อันนี้อาจจะสุกหลายเพราะ
ลวกเพราะมันเพราะมาอ่าน
ลุกแห้งโพด
อืม พอน้ำเดือดปุ๊บเอาลงแล้วเขาก็ปิดแก๊สเลย
ยอกยอกยอกสามเทื่อก็ปิดเลย แล้วก็ยกขึ้นเลยเห็นว่า
ไอ้แกมันเอาแค่สองตัวเองนะ
ได้เอิมได้สามตัว
อืม
มาอิ่มแล้วเหรอ
อืมโอ้ยมันกินข้าวก่อนมาก
ไม่นะ
ข้าวผัด
กินข้าวกล้องนั่นเบิดเนาะ
กินจนเบิดอืม
อืม
มันกินตอน
พิเศษกูด้วยนะกล่องน่ะ
แก้มไอ้ไอ้โบให้กินน้อยนึงวันนี้มากินตอนสุดท้ายอีกเบิดอะไร
แจ้นวิดอีกเลย
แม่น
กินวิตามินซี
เดวิด
มันบ่ได้เบิ่งการ์ตูนว่า คันได้เบิ่งจั่งซั้นแล้วบ่บ่กิน
อืม
เขาแต่เบิ่งบ่กิน ทางกินไม่พูดไม่จาเลย
กินไม่ได้
อร่อย
มันเผ็ด มันเผ็ดนะ
มันอร่อยแบบ
อืม ที่เด็ดขนาด
สุดยอด
กินจนพูดไม่ได้
ถ้าหยุดกินแล้วมันจะเผ็ด
อืม มันเผ็ด น้ำจิ้มมันเผ็ด อืม
กินหยังก็สิเซาเผ็ด
ผัดปลาไหลกับเผ็ด
อันนั้นผัดเผ็ดเนาะ
อืม
กินผักเนี่ย ลดความเผ็ด
แต่ในเผ็ดรู้
เอาไป เจอกันคลิปหน้า
ไปแล้วบ่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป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 
บายค่ะ
เดี๋ยวกินจะ ก็จะไป เจ้าว่ากูไปไม่ได้กูกินจักหน่อยก็ได้
ยังแกะ ยังแกะหอยไม่ได้อยู่
ยังแก้ไปแล้วอยู่ดิ
โอ
แกะหอยยังไม่ได้อยู่
้ยแม่แจกให้หน่อยดิ
โอ้ยเอา
โอ้แซ่บๆครับผม
ไม่ได้กินดอกกู
เอาสิแกะให้ไป ไปแต่จอดแกะหอยไม่ได้กินหรอก
งวบ
อืม
คำใหญ่ๆเลย
หูห้าหูห้าแล้ว
ว้าวว้าย้อนเพชร
อืมไม่ใช่แน่
อืม
หนักไป